มีความจริงที่เงียบสงบที่แทบไม่มีใครกล้าพูดออกมาดังๆ หลังจากอายุ 60 ปีร่างกายของคุณจะเริ่มสูญเสียกล้ามเนื้อทุกวันอย่างเงียบๆ แม้ว่าคุณจะยังคงมีความกระตือรือร้นและออกเดินบ่อยๆ ก็ตามพวกเราหลายคนมองข้ามการอ่อนแอวอย่างค่อยเป็นค่อยไปนี้ว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการแก่ชรา แต่ถ้าฉันบอกคุณว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ล่ะ ถ้าอะไรบางอย่างง่ายๆ อย่างการเปิดตู้เย็นของคุณอาจเป็นกุญแจในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อปกป้องความเป็นอิสระ และลดความเสี่ยงจากการล้มลง วันนี้ฉันจะมาแบ่งปันอาหาร 5 อย่างที่ดูเหมือนง่ายแต่ ทรงพลังอาหารที่คุณน่าจะมีอยู่ในบ้านแล้ว ที่จะช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อของคุณ และนำพลังที่คุณคิดว่าหายไปกลับคืนมาอย่าพลาดชม เพราะความแข็งแรงในอนาคตของคุณอาจขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณกำลังจะได้เรียนรู้ ถ้าคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกอย่าลืมกดติดตาม และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินเก็บที่หามาอย่างยากลำบากไปกับการสมัครสมาชิกฟิตเนส หรืออาหารเสริมราคาแพงหรือแผนการอาหารที่ซับซ้อน เพื่อเริ่มฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และกลับมามีพลังอีกครั้งหากคุณอายุเกิน 60 หรือ 70 ปีหรือมากกว่านั้น การฟื้นฟูความแข็งแรงและความมีชีวิตชีวาของคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยากลำบาก หรือทำให้คุณรู้สึกท้อแท้แทนที่จะเป็นเช่นนั้นคุณสามารถบรรลุผลที่ดีได้ โดยการปรับเปลี่ยนอาหารประจำวันของคุณเพียงเล็กน้อย ลองจินตนาการถึงการเดินเข้าไปในร้านขายของชำท้องถิ่นอย่างมั่นใจหยิบอาหารที่คุณคุ้นเคย และไว้ หางใจออกมาและนำมันไปผสมผสานในมื้ออาหารของคุณอย่างง่ายดายอาหารเหล่านี้ไม่เพียงแต่เข้าถึงได้ง่าย แต่ยังเป็นอาหารที่ธรรมชาติออกแบบมาอย่างดี เพื่อช่วยสนับสนุนการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และส่งเสริมสุขภาพโดยรวมของผู้สูงอายุ เมื่ออายุมากขึ้นความต้องการทางโภชนาการของร่างกายเปลี่ยนแปลงไปและการเปลี่ยนแปลงอาหารที่รุนแรง หรือการออกกำลังกายที่เข้มข้นมักจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี นั่นคือเหตุผลที่การเลือกอาหารที่มีประโยชน์ตามธรรมชาติ และอ่อนโยน ต่อระบบการย่อยอาหาร และสนับสนุนสุขภาพกล้ามเนื้อจึงสำคัญมากการบริโภคอาหารที่ง่ายๆเหล่านี้เป็นประจำจะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารวิตามินแร่ธาตุและโปรตีนที่จำเป็น ซึ่งช่วยในการซ่อมแซม และบำรุงรักษากล้ามเนื้อทำให้ขาของคุณรู้สึกแข็งแรงและฟื้นฟูระดับพลังงาน ที่คุณอาจคิดว่าเคยหายไป ในวิดีโอนี้ฉันจะพาคุณไปรู้จักกับอาหาร 5 อย่างที่มีประสิทธิภาพมากๆ ซึ่งสามารถช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้ โดยไม่ทำให้เกิดความเครียดหรือความไม่สบายตัวคุณจะได้ค้นพบวิธีการนำส่วนผสมเหล่านี้มารวมในอาหารของคุณอย่างสนุกสนาน และไม่ยุ่งยากที่สำคัญคือคุณอาจจะประหลาดใจว่าคำตอบนั้นง่าย และเข้าถึงได้เพียงใดโอกาสที่ดีคืออาหารเหล่านี้ ที่ช่วยสนับสนุนกล้ามเนื้อหลาย ๆ อย่างอาจจะรอคุณอยู่ในครัวของคุณตอนนี้แล้ว เป้าหมายของฉันคือการให้ความรู้และความมั่นใจที่คุณต้องการในการควบคุมสุขภาพในช่วงวัยชรา โดยไม่ต้องทำตามขั้นตอนที่ซับซ้อน หรือการลงทุนที่แพงด้วยการปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยในอาหารของคุณ คุณจะเริ่มรู้สึกแข็งแรงขึ้นสุขภาพดีขึ้น และมีพลังมากขึ้น ซึ่งพิสูจน์ว่าไม่เคยสายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น 1. โยเกิร์ตกรีก แหล่งโปรตีนชั้นยอดในตู้เย็นของคุณ เริ่มกันที่อาหารที่อาจจะอยู่ในตู้เย็นของคุณแล้ว โยเกิร์ตกรีกแม้มันอาจดูเหมือนเป็นอาหารธรรมดาธรรมดาที่อยู่ในภาชนะสีขาวเล็กๆ แต่โยเกิร์ตกรีกเป็นแหล่งพลังงานที่เต็มไปด้วยสารอาหารที่สำคัญ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่อายุเกิน 60 ปีหลายคนมักมองว่าโยเกิร์ตเป็นของว่างเบาๆ หรืออาหารเช้าง่ายๆ เมื่อนำไปทานกับผลไม้ แต่โยเกิร์ตกรีกไม่ใช่แค่แบบนั้น มันเป็นหนึ่งในอาหารที่มีประสิทธิภาพสูงที่คุณสามารถนำเข้ามาในอาหารของคุณเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และส่งเสริมสุขภาพโดยรวม สิ่งที่ทำให้โยเกิร์ตกรีกแตกต่างจากโยเกิร์ตธรรมดาคือกระบวนการกรองที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งจะช่วยขจัดของเหลวส่วนเกินทำให้ได้เนื้อโยเกิร์ตที่หนาและครีมมี่มากขึ้น กระบวนการนี้ยังทำให้โยเกิร์ตกรีกมีโปรตีนมากขึ้น เกือบ 2 เท่าของโยเกิร์ตธรรมดาในแต่ละถ้วยยอของโยเกิร์ตกรีกมีโปรตีนคุณภาพสูงประมาณ 15-20 กรัม ซึ่งประกอบไปด้วยโปรตีน 2 ประเภท ที่สำคัญ เคซีนและเวย์โปรตีนเหล่านี้จำเป็นต่อการซ่อมแซม และการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะเมื่อเรามีอายุมากขึ้น และเริ่มสูญเสียกล้ามเนื้อ นอกจากโปรตีนที่มีคุณภาพแล้ว โยเกิร์ตกรีกยังเต็มไปด้วยโปรไบโอติก แบคทีเรียที่เป็นมิตรต่อระบบการย่อยอาหารและช่วยลดการอักเสบ การมีลำไส้ที่แข็งแรงหมายถึงการดูดซึมสารอาหารที่จำเป็นสำหรับการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และสุขภาพโดยรวมได้ดียิ่งขึ้นหลายการศึกษารวมถึงการศึกษาที่ตีพิมพ์ใน American Journal of Clinical Nutrition แสดงให้เห็นว่าการนำโปรตีนคุณภาพสูงอย่างโยเกิร์ตกรีกเข้ามาในอาหารสามารถช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อเพิ่มความแข็งแรงและลดความเสี่ยงจากการล้ม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะเมื่อเรามีอายุมากขึ้น ลองดูเรื่องราวของมาการเร็ตผู้หญิงวัย 72 ปีจากวิสคอนซิน เป็นตัวอย่างมาการเร็ตมักมองว่าโยเกิร์ตกรีกเป็นเพียงของว่างเบาๆ จนกระทั่งหมอของเธอแนะนำให้เพิ่มโปรตีนในอาหารของเธอเธอตัดสินใจทำการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่ทรงพลัง เธอเริ่มทานโยเกิร์ตกรีกธรรมดากับเบอร์รี่และเมล็ดแฟลกทุกเช้า หลังจากแค่ 6 สัปดาห์มาการเร็ตรู้สึกเบาขึ้นข้อมือไม่เหนื่อยเร็วเมื่อยกของและสังเกตเห็นการปรับปรุงที่เห็นได้ชัดในระบบย่อยอาหารและการนอนหลับ 2. อกไก่ไร้หนัง แหล่งโปรตีนลีนที่ทรงพลัง อาหารถัดไปที่ฉันอยากแนะนำคืออกไก่ไร้หนังสำหรับผู้ที่อายุเกิน 60 ปีการรักษา และฟื้นฟูกล้ามเนื้อเป็นเรื่องสำคัญ และโปรตีนลีนที่มีคุณภาพสูงเป็นสิ่งจำเป็นในการบรรลุเป้าหมายนี้อกไก่ไร้หนังเป็นหนึ่งในแหล่งโปรตีนลีนที่มีประสิทธิภาพ และตรงไปตรงมามากที่สุด ไม่เพียงแต่ราคาถูกและหลากหลายในการปรุงอาหารแต่ยังมีไขมันต่ำไม่มีคาร์โบไฮเดรตและเต็มไปด้วยโปรตีนที่ร่างกายต้องการเพื่อให้แข็งแรงขณะแก่ชรา แค่ 3 ออนซ์ของอกไก่ไร้หนังที่ปรุงแล้ว ให้โปรตีนครบ 25 กรัม ซึ่งประกอบไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้งหมด 9 ชนิดที่ร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้ปริมาณโปรตีนนี้คือสิ่งที่ Journal of Nutrition แนะนำให้ผู้สูงอายุรับประทานเพื่อช่วยในการรักษากล้ามเนื้อแต่ไม่ใช่แค่โปรตีนเท่านั้นอกไก่ ยังเป็นแหล่งของสารอาหารที่สำคัญหลายชนิดที่ช่วยในการรักษาสุขภาพโดยรวมตัวอย่างเช่นวิตามิน B6 ช่วยการผลิตพลังงานฟอสฟอรัส ช่วยให้กระดูกแข็งแรงซีลีเนียมทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และไนอาซินช่วยส่งเสริมการไหลเวียนเลือดที่ดี การศึกษาที่เผยแพร่ใน American Journal of Clinical Nutrition พบว่าการรับประทานโปรตีนในปริมาณสูง โดยเฉพาะจากแหล่งโปรตีนลีนอย่างอกไก่ หนังสามารถช่วยลดการสูญเสียกล้ามเนื้อจากอายุเสริมสร้างความแข็งแรงและความคล่องตัวและลดความเสี่ยงในการหกล้มอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากกล้ามเนื้อมีบทบาทสำคัญในการรักษาความเป็นอิสระ และป้องกันการบาดเจ็บเมื่อเรามีอายุมากขึ้น การเพิ่มอกไก่ไร้หนังในมื้ออาหาร จึงเป็นวิธีง่ายๆ แต่ได้ผลดีในการดูแลสุขภาพ จะนำอกไก่ไร้หนังไปปรุงในมื้ออาหารได้อย่างไร เพื่อประโยชน์สูงสุด ควรเลือกอกไก่สดที่ไม่ปรุงรสหลีกเลี่ยงการเลือกตัวเลือกที่ปรุงรสหรือชุบแป้งทอดเพราะอาจมีน้ำตาลหรือไขมันไม่ดีอยู่ ด้วยวิธีการปรุงเช่น การย่างการนึ่งการต้มหรือการทอดบนกระทะโดยไม่ใช้น้ำมันจะช่วยรักษาสารอาหารในเนื้อไก่ไว้ได้ดีที่สุด นอกจากนี้ยังสามารถทานคู่กับผักที่มีไฟเบอร์สูง และธัญพืชเต็มเมล็ดเพื่อช่วยในการย่อยและดูดซึมสารอาหาร สำหรับผู้ส่วนใหญ่การทานอกไก่ไร้หนัง 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ประมาณ 3-4 ออนซ์ต่อมื้อ ถือว่าเป็นวิธีที่ดีในการเพิ่มแหล่งโปรตีนที่มีคุณค่าในอาหาร โดยไม่ทำให้กิจวัตรประจำวันยุ่งยากเกินไป หากคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์โปรดคอมเมนต์ 1 ข้างล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่กับฉัน 3. ไข่ซูเปอร์ฟู้ดที่มีสารอาหารหนาแน่น ไข่เป็นอีกหนึ่งอาหารที่หลายคนมักมองข้าม แต่สำหรับผู้ที่มีอายุเกิน 60 ปีไข่ ถือเป็นหนึ่งในอาหารที่มีสารอาหารหนาแน่น และย่อยง่ายที่สุด ที่มีอยู่ไข่1ฟองมีโปรตีนคุณภาพสูงมากกว่า 6 กรัม ซึ่งเต็มไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้งหมดที่ร่างกายต้องการเพื่อสุขภาพที่ดีที่สุดสิ่งที่ทำให้ไข่มีค่า โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุคือความอุดมไปด้วยกรดอะมิโนที่ชื่อว่าลูซีน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นกระบวนการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกาย ในการศึกษาที่เผยแพร่ใน American Journal of Clinical Nutrition ปี 2016 นักวิจัยพบว่าการบริโภคลูซีน จากไข่ช่วยเพิ่มการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะเมื่อทานคู่กับการออกกำลังกายที่ไม่หนักเกินไปซึ่งเรื่องนี้มีความสำคัญมาก เพราะเมื่อเราแก่ขึ้นการรักษามวลกล้ามเนื้อ และความแข็งแรงมีความสำคัญต่อการมีชีวิตที่กระฉับกระเฉงและอิระนอกจากนี้ไข่ยังนุ่มเคี้ยวง่าย และไม่รบกวนระบบย่อยอาหารที่มักจะอ่อนแอลงตามวัยทำให้เป็นอาหารที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่อาจมีปัญหากับการย่อยอาหารหรือ หานออาหารที่แข็งกว่า มาพิจารณาคุณเจมส์ชายวัย 74 ปีจากนอร์ทแคโรไลนาเป็นตัวอย่างเจมส์เคยหลีกเลี่ยงไข่ เพราะกลัวว่าไข่จะทำให้คอเลสเตอรอลสูงแต่หลังจากที่หมอของเขาได้แนะนำว่าไข่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่ดีต่อสุขภาพเมื่อบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะเจมส์จึงตัดสินใจให้โอกาสไข่ใหม่ เขาเริ่มทานไข่ต้ม1ฟองทุกเช้าร่วมกับขนมปังธัญพืชเต็มเมล็ดและผักสดภายในเดือนเดียวเจมส์เริ่มรู้สึกดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ข้อต่อไม่แข็งทื่อและเวียนหัวเมื่อยืนขึ้นน้อยลง จะนำไข่ไปทานในมื้ออาหารได้อย่างไร การเริ่มต้นทานไข่วันละฟองเป็นวิธีที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในการเพิ่มปริมาณโปรตีน และสารอาหารที่ร่างกายต้องออกการในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อคุณสามารถปรุงไข่ ในหลายวิธีเช่นต้ม นึ่งลวก หรืออบเพิ่มไข่ในมื้อเช้าใส่ ในสลัดดะหรือทำออมเล็ตผักทานในมื้อกลางวัน หรือมื้อเย็นหากคุณมีปัญหาคอเลสเตอรอลและสูงหรือโรคหัวใจการทานไข่วันละ1ฟองหรือไม่เกิน7ฟองต่อสัปดาห์พร้อมหลีกเลี่ยงการทานไข่คู่กับอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูงเช่นไส้กรอกหรือเบคอนจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดไข่สามารถเป็น นอาหารที่อร่อยสะดวกและมีประโยชน์ในมื้ออาหารของคุณได้ 4. ปลาทูน่าสดการสนับสนุนกล้ามเนื้อที่อุดมไปด้วยโอเมก้า-3 ปลาทูน่าสอดาเป็นนอแหลงอโปรตีนอคุณพาพสูงอที่โดดาเดนอซึ่งงอผู้สูงออายุคอวาระพิจารณาเพิ่มอและงอในอาหาระขอองอพอวกอเขาอาย่างอสอมัมสามออนอกอเหนืออาจากอโปรตีนอที่มีอายุในปลาทูน่าและวยัดงอเป็นนอพันนอทมิตอระที่ทอระงอพอและงอในการะต่อสู้กบอกการะกอสบหรืออาระงอซึ่งงอเป็นนอสะตอรูที่เงียยอบสงอบแต่ทำลายสุขอพาพอกอลามอเนื้ออะและคอวามาสามารัฐในการะเคลี่อนอไหว เมื่อเราอายุมากอขึ้นนอเพียงแค่ปลาทูน่า 85 กรัมก็ให้โปรตีนมากกว่า 20 กรัม พร้อมกับกรดไขมันโอเมก้า-3 ที่สำคัญ โดยเฉพาะ EPA และ DHA ซึ่งกรดไขมันที่จำเป็นเหล่านี้ ให้การสนับสนุนที่สำคัญต่อสุขภาพกล้ามเนื้อโดยการลดการอักเสบ ปกป้องเนื้อเยื่อข้อและส่งเสริมการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อ การวิจัยหลายครั้งได้ชี้ให้เห็นถึงประโยชน์ด้านสุขภาพอย่างลึกซึ้งของกรดไขมันโอเมก้า-3 สำหรับผู้สูงอายุการศึกษาหนึ่งในปี 2015 ที่ตีพิมพ์ใน American Journal of Clinical Nutrition พบว่าการเสริมอาหารด้วยปลาที่มีกรดโอเมก้า-3 เช่นปลาทูน่าสามารถช่วยปรับปรุงความไวของกล้ามเนื้อที่มีต่อโปรตีนในอาหารอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งหมายความว่าร่างกายของคุณจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการสร้างและบำรุงกล้ามเนื้อแม้ว่าระดับกิจกรรมทางกายภาพจะจำกัดนอกจากนี้โอเมก้า-3 ยังช่วยรักษาความคล่องตัวของข้อและความยืดหยุ่น ลดความไม่สบาย ยอและอาการตึงซึ่งเป็นปัญหาทั่วไปของผู้สูงอายุหลายๆ คน นอกจากนี้กรดไขมันโอเมก้า-3ที่พบในปลาทูน่าสดนั้นมีประโยชน์อย่างมากต่อสุขภาพหัวใจ ช่วยลดความดันโลหิต ลดการอักเสบ ในหลอดเลือด และสนับสนุนการทำงานของหัวใจโดยรวม ซึ่งสิ่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงสูงต่อโรคหัวใจการทานปลาทูน่าสดเป็นประจำ จึงเป็นทางเลือกที่มีคุณค่าสำหรับการดูแลสุขภาพหลายด้านพร้อมกัน การเพิ่มปลาทูน่าสดลงในอาหารของคุณนั้นทั้งง่าย และอร่อยเมื่อไปซื้อของควรเลือกปลาทูน่าสดหรือปลาทูน่าที่แช่แข็งคุณภาพสูง และควรเป็นปลาทูน่าที่จับจากธรรมชาติ เพื่อให้ได้คุณค่าทางโภชนาการที่ดีที่สุด และความบริสุทธิ์หลีกเลี่ยงปลาทูน่ากระป๋องที่มีปริมาณโซเดียมน้ำตาลและสารกันบูดสูงซึ่งอาจลดมูลค่าทางโภชนาการและส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณปลาทูน่าสามารถรับประทานได้หลายวิธีเช่น สลัดทูน่าสดกับผักกรอบและผักต่างๆ หรือปิ้งทูน่าสเต็ก ให้กรอบด้วยเครื่องเทศที่มีกลิ่นหอม หรือทำแซนด์วิชทูน่ากับขนมปังโฮลเกรน อย่างไรก็ตามจำไว้ว่าการบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะเป็นสิ่งสำคัญ จำกัดการทานเพียง 1-2 มื้อสัปดาห์เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสารปรอทมากเกินไปด้วยการเพิ่มปลาทูน่าสด ในมื้ออาหารอย่างชาญฉลาดคุณจะได้รับสารอาหารที่ทรงพลังเพื่อรักษากล้ามเนื้อที่แข็งแรงข้อที่มีสุขภาพดีและสุขภาพหัวใจที่ดี ซึ่งทำให้ปลาทูน่าเป็นอาหารซุปเปอร์ฟู้ดสำหรับผู้สูงอายุ ถ้าคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และพบว่าเรียนรู้ข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ 2 ข้างล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่ที่นี่กับฉัน 5. คอตเทจชีส การสนับสนุนกล้ามเนื้อในช่วงกลางคืน สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคอตเทจชีสเป็นอาหารที่มักถูกมองข้าม แต่เป็นหนึ่งในอาหารที่ทรงพลัง และมีประโยชน์สำหรับการสร้างกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปคุณสมบัติที่โดดเด่นของคอตเทจชีสคือเนื้อหาที่อุดมไปด้วยคาเซอิน ซึ่งเป็นโปรตีนที่ย่อยช้าและปล่อยกรดอะมิโนอย่างสม่ำเสมอตลอดหลายชั่วโมง นี่ทำให้มันเป็นหนึ่งในอาหารธรรมชาติไม่กี่ชนิด ที่สามารถให้โปรตีนแก่กล้ามเนื้อของคุณอย่างต่อเนื่องแม้ขณะที่คุณนอนหลับ สิ่งนี้มีความสำคัญโดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้น เพราะร่างกายของเราจะเริ่มไม่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดีเหมือนตอนที่เราอายุน้อย การศึกษาหนึ่งในปี 2012 ที่ตีพิมพ์ใน British Journal of Nutrition ได้แสดงประโยชน์ ที่น่าประทับใจของคาเซอินสำหรับผู้สูงอายุผู้ที่รับประทานคาเซอินก่อนนอนมีการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมีความแข็งแรงมากขึ้น และลดการสูญเสียกล้ามเนื้อในระหว่างคืน ซึ่งหมายความว่าการทานคอตเทจชีสก่อนนอน สามารถช่วยให้ร่างกายของคุณยังคงซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อได้แม้ว่าคุณจะพักผ่อนอยู่สำหรับผู้สูงอายุนี่อาจสร้างความแตกต่างที่เห็นได้ชัด ในการรักษามวลกล้ามเนื้อความแข็งแรง และการทำงานทางกายภาพโดยรวม ซึ่งจะช่วยให้ เคลื่อนไหวได้ดีขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้น การเพิ่มคอตเทจชีสในอาหารของคุณนั้นทั้งง่ายและอร่อยสำหรับประโยชน์สูงสุด ลองทานคอตเทจชีสที่มีไขมันต่ำ หรือไม่มีไขมันประมาณครึ่งถ้วย1ชั่วโมงก่อนนอนคู่กับผลไม้ เช่นบลูเบอร์รี่ หรือกล้วยเพื่อเพิ่มใยอาหารและประโยชน์ในการลดการอักเสบ การผสมผสานระหว่างโปรตีน และใยอาหารทำให้มันเป็นของว่างในช่วงเย็นที่เหมาะสม ในการสนับสนุนการซ่อมแซมกล้ามเนื้อในตอนกลางคืนคอตเทจชีสยังสามารถรับประทานร่วมกับอาหารอื่นๆ เช่นแครกเกอร์ธัญพืชเต็มเมล็ด หรือผสมลงในสมูทตี้ทำให้มันเป็นการเพิ่มสารอาหารที่หลากหลาย และมีประโยชน์ในอาหารของคุณ หากคุณเป็นโรคไตเรื้อรังหรือจำเป็นต้องจำกัดการทานโปรตีน ด้วยเหตุผลทางสุขภาพอื่นๆ สิ่งสำคัญคือต้องปรึกษากับแพทย์ก่อนที่จะเพิ่มคอตเทจชีสลงในอาหารของคุณพวกเขาสามารถช่วยกำหนดขนาดส่วนที่เหมาะสมตามความต้องการทางสุขภาพของคุณแต่สำหรับผู้สูงอายุส่วนใหญ่คอตเทจชีสเป็นวิธีที่ดีและง่ายในการสนับสนุนการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและความแข็งแรงโดยเฉพาะเมื่อคุณอายุ 60 ปีขึ้นไป และนี่คือ 5 อาหารง่ายๆที่ทรงพลังที่สามารถช่วยให้คุณรักษากล้ามเนื้อที่แข็งแรง และรู้สึกดีที่สุด เมื่อคุณอายุมากขึ้น ตั้งแต่โยเกิร์ตกรีกและอกไก่ไร้หนังไปจนถึงไข่ปลาทูน่าสด และคอตเทจชีสอาหารที่เต็มไปด้วยสารอาหารเหล่านี้ สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อระดับพลังงานและความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวม ดังนั้นคุณได้เรียนรู้อะไรจากวันนี้บ้าง บางทีคุณอาจค้นพบพลังของลิวซีนในไข่ หรือวิธีที่โอเมก้า-3จากปลาทูน่าสามารถช่วยสนับสนุนทั้งสุขภาพกล้ามเนื้อและหัวใจบางทีคุณอาจพร้อมที่จะเพิ่มคอตเทจชีสในกิจวัตรยามเย็นของคุณหรือทานอกไก่ไร้หนังที่มีโปรตีนสูงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอย่างไรฉันอยากได้ยินความคิดเห็นจากคุณ กรุณาคอมเมนต์ด้านล่างและบอกเราหนึ่งสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้ที่คุณจะนำไปใช้ในชีวิตของคุณเองเราทุกคนอยู่ในเส้นทางนี้ด้วยกันและประสบการณ์ของคุณสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น หากคุณชอบวิดีโอนี้กรุณาทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แบ่งปันและสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราเพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมเช่นนี้ขอบคุณที่รับชม และขอให้คุณมีสุขภาพดีและแข็งแรงขึ้น